สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนนะคะสำหรับรัฐบาลไทยรอบของวันที่สิบหกเนาะ รอบของวันที่สิบหกที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นที่ม่อนให้เนาะก็จะมีเข้าอยู่ข้างบนเนาะค่ะ คือสามเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูรอบนี้นะคะว่า เอ่อจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไทยนะคะไทย งวดนี้ มันชอบเป็นสี่เนาะสี่ ลองมาคือแปดเนาะ ก็จะมีเป็น สี่แปด สี่หก สี่เก้า แปดศูนย์ สองหก สามสอง สองเก้า หนึ่งสาม และเก้าหนึ่งนะคะและเก้าหนึ่ง งวดนี้นะคะ ก็ ตรงกับวันที่หนึ่งเนาะที่หนึ่ง สิงหาหกเจ็ด งวดนี้นะคะ รัฐบาลไทยก็จะออกตรงกับวันพฤหัสนะคะเพื่อนๆก็จะตรงกับวันพฤหัสเนาะ โอเคค่ะอันนี้คือเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะก็ลองดูเนาะว่าเลขที่คิดไว้ในใจกับเลขที่ม่อนคำนวณออกมาเนี่ย ใกล้เคียงกันไหมนะคะ อันนี้คือแนวทางถ้าผิดถูกยังไงนะคะม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ